มาดูการแก้ไขกระเบื้อง ไม่แน่นนะครับ นี่ครับขูดนะครับ ขูดเอา ยาแนวที่อยู่ตามร่องออกไปก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากที่ขูดเอาปูนในร่องออกหมดแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เราเอาปูนผสมน้ำนะครับ ให้มันเหลวๆเลยนะนี่เห็นไหมครับ แล้วก็มา ราดหยอดลงไปในร่องนั่นเองนะครับ เอาเกียงเกลี่ยๆให้มัน ลงไป ค่อยๆเคาะๆไปด้วยนะครับให้มัน น้ำปูนเนี่ยมันลงไปในร่องนะครับ หลังจากนั้นน้ำปูนมันก็จะไหล ไปข้างใต้ไปตรงที่มัน โหว่ว้าแหว่งอยู่ข้างใต้นะครับ ทำแบบนี้นะครับเราก็ ไม่ต้องเปิดกระเบื้อง หรือว่างัดกระเบื้องออกมาทิ้งนะครับ ไม่ต้องงัดกระเบื้องมาทำใหม่ครับใช้วิธีหยอดน้ำปูนลงไปนั่นเองนะครับ นี่ครับ ฝากช่องแชร์วนไป ShareThaiMedia ด้วยนะครับขอบคุณครับ